ในการทำธุรกิจตอนเริ่มต้นใหม่อะครับผมเองก็ไม่เข้าใจเนาะพอทำไปนานๆเข้าผมเลยเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจ run ไปแล้ว cash flow ไม่พอเนี่ยมันจะสะดุดตอนสะดุดนี่แหละที่ทำให้ธุรกิจที่เหมือนจะไปได้ไปไม่ได้ หรือเหมือนจะโตแล้วไม่ได้โตมี cash flow อยู่เท่านี้ เสร็จปุ๊บพอ run จริงอะเฮ้ยต้นทุนจริงอะมันแค่ก้อนแดงก้อนเดียวเอง ซึ่งนับเป็นหนึ่งใน สาม ผมตีเป็นก้อนละแสนแล้วกัน สมมุติมีเงินอยู่ สามแสนกะว่าออกแสนเดียว เพราะฉะนั้นเงินที่เหลืออยู่ใน cash flow ของเดือนที่หนึ่งอะก็คือเหลืออยู่ สองแสน สบายๆไปต่อได้ พอไปต่อเสร็จปุ๊บ อะเดือน สองทำมาเรามี cash flow เนาะมีขาออก แต่ปรากฏว่ารายได้ยังไม่เข้า เพราะเริ่มธุรกิจใหม่อะครับบางทีรายได้มันไม่ได้เข้าตั้งแต่ day one มันจะค่อยๆเข้า ซึ่งไอ้การค่อยๆเข้านั้นน่ะเราต้องมีต้นทุนที่ต้องจ่ายออกอยู่ดี ก็คือสมมติเราต้องจ่ายค่าเช่าที่ จ่ายค่าคน จ่ายค่าของ จ่ายค่าสต็อก จ่ายค่าการจัดการต่างๆ พวกเนี้ยมันเป็น fixed cost ที่ไหลออก cash flow ก็เหลือน้อยลงแล้ว cash flow ยกมาแล้วมีรายได้เข้าพอดีอ่าเป็นก้อนสีเขียวเข้ามาหน่อยนึง เราก็มีเงินออกไปประมาณนี้ แต่เรากะว่าเฮ้ยเงินมันเริ่มร่อยหรอแล้วอะถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเดี๋ยวธุรกิจไปไม่รอดแน่ ซึ่งในช่วงเวลาเนี้ยครับเราจะเริ่มคิดถึง Marketing สำหรับคนที่เริ่มธุรกิจใหม่อะตอนแรกจะไม่เข้าใจว่าเอ้ย Marketing ต้องทำยังไงแบบไหน แต่พอเริ่มมาสักพักปุ๊บเริ่มมาคิดก็จะแบบโอเคงั้นต้องทำ Marketing ละ เอา Cash flow ที่มีเหลือนี่แหละ ยกไปเดือนหน้า แล้วก็อัด Marketing เลยครับกะว่าถ้าเราใส่ Marketing เข้าไปรายได้มันต้องเข้า รายได้เข้าจริงนะ แต่ว่าตอนที่เข้ามามันเข้าเป็นแบบปึ้ง เข้าเป็นก้อนเขียวมาเพิ่มมาหน่อยนึงเฮ้ยใจชื้น รู้สึกว่าเอ้ยเอาอยู่ ทีนี้พอเอาอยู่ปุ๊บเราก็กะว่าเฮ้ยมันมาดี เราต้องอัด Marketing ต่อไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสีย เงินเราเหลืออยู่ก้อนหนึ่งพอดีอะยกไปต่ออัด Marketing ต่อตุ้ม ปรากฏว่าเงินที่เข้ามาไม่ได้เข้ามาเยอะเหมือนเดิม เพราะตอนแรกอะธุรกิจมันใหม่พอเปิดไปเสร็จปุ๊บมีคนสนใจ แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่สนใจกลุ่มนั้นนะจะซื้อซ้ำเงินที่เข้ามามันไม่ได้มากพอแล้วกันจะเลี้ยงธุรกิจ เดือนถัดมาเห็น cost ปุ๊บ ไม่มีเงินจ่ายก็ไปต่อไม่ได้ อันนี้คือเคสที่เจอเยอะมากในการทำธุรกิจ เตรียม cash flow ไว้ไม่พอทำ marketing ช้าเกินไป แล้วก็ไม่ได้ forecast revenue ให้ดี อันนี้เป็นกับดักทั่วไป